สุขสบายดีพี่น้องปองปลายเบิร์ดทุกูทุกคนทุงมองถุกบอนทั้งฝั่งไทยฝั่งเล่าแล้วก็ทุกๆกพื้นที่แล้วพี่น้องเอ้ต่างประเทศนําเด้อมื้อนี้แม่น้องค่อมพาพีพานองเขาขั้วม้่ําพี่น้องนี่คือมากโตนพี่น้องมากโตนมากผักหรือว่ามากแพง่งในรายสื่อเนาะสําหรับมื้อนี้แรกมอนจะมีแม่น้นองค่อมมีอะน,นะแกงมากผักใส่ไก่พี่น้องเอ้ ล่างมากผักก่อนพี่น้องม,กมัมกว่ผักัมกม้อว่ผ่าเอานี่ก่อนเนาะชั่วโอ้สมควรได้พี่น้องไว้ี่ใหญ่พะโล่เนาะผักก็ได้ ท้าคอมขอวเรามักโม่เพื่นว่ะ này oh, ăn này ở quán ba bà hàn mới ở nhà tác Hãy cá con kênh ยินคีต้อ ขนนี้แม่น้องค้องกะเกี่ยมวัตถุดิบแ,แล้วเลยเนาะพี่น้องอันนี้เป็นหมักผักหรือหมักตนเนาะไก่ข้อเบือิีแห้งหัวกระเทียมหัวพักบัวอันนี้คือหัวขาป่าพี่น้องแล้วก็มีหมักคามสมนำ้ำผักนางตู่หัวสีไข่พี่น้องมาติดตามวิธีเห็ดน้ำกันเลยเนาะเอาค่ะหัวพักบัวหัวสีไข่กระเทียมแล้วก็ ติดแหงกินเนาะใส่บันโขกแล้วก็ตัมก่อนตัมม้ม่นหรือว่าตัมหยาบๆก็ได้ด้วยพี่น้องสำหรับไน้งองคอมตัตมหยบมาบหยาเมือนนี้ เกรือเท่าตำลงไปนะก,ก่อนพี่นนอะเจียวห้เครื่องหอมพี่นนอะใส่กสนลงไปส่วนหน้ามราใส่ก็ได้พี่น้องเลยจะน้อย ยวเนื้อไก่มันพดขนาดมก็ออกมาเองเนาะมันบอกพอไหมเนาะเฉยีหน้อยผ่านไปหลายนาทีพี่น้องเนื้อไก่จะเห็นว่าเกือบสุกเลยพี่น้องเลยจะมีที่ว่าใส่การได้เนาะชวาใส่เกลือ ค่ะเ่าสิไข่ไปมาคามลงไปพี่น้องในระหว่างที่รอท่ามอฟดเนะพี่น้องมาตังเขาเบือก่อนพี่น้องเลยเขาเบือหรือว่าเขาหมาเขาที่เขาหมาแลวพี่น้อง หอน่ะดีพี่น้องเอ้ยบนนี้เือยน่อยเือฟดอ่ะโง่มาทางนี้หมอฟดเลยพี่นนองใส่หัวพักบัวมกลงไปพี่นนองมกซุกเลยเนาะใส่ไก่ น้ำลงไปด้วยมากต้นพี่น้องมื่อน,นี้เห็ดแกงหม้อใหญ่พี่น้องเพราะว่าถือคำวัดคำสัง่งมาเห็ดหอกองน้ำเนาะ ตองในยอ่อทั้งสร้างห้อกองทั้งครูบาอาจารย์อยู่ในวัดเนี่ยก็เลยเหตุหมอใหญ่พี่น้องมันใส่ข้าเบือลงไปพี่น้อง โอ้ยตอนไก่นอนจมอยู่พื้นเบิดพี่น้องเลยอ่ติดตามตอนต,อนต่อไปน้องกันอีกพี่น้องเลยผ่านไปหลายนาทีพี่นนองบักฝักห่ากระซุกแล้วพี่น้องเลยไก่กระซุกแล้วหอมอบอวนเลยพี่นเนาะแล้วซีมก่อนพี่น้องเลยซีมมือหน้าก่อนเด็ปุ้งเนาะ จางแห้งเนาะใส่เกลือลงไปน้ำปลาน่งนัว พักนั่งตู่พี่เนาะโอ้หนามตอนพอดีสมดุลเลยบ้านซีมกันพี่เนาะซีมมึงอีกรอบสอง รสชาติรู้สึกว่าพอดีเลยพี่น้องแต่ว่าลอดทาอีก่อนจักประมาณสามนาที่พี่น้องเลยให้หัวพักอ่ามอนหัวพักให้พักนางตู่มันออกกลิ่นก่อนเรียบร้อยพี่น้องพลาตัวหอมหวหวยๆตะแกงพี่น้องตะแกง มาได้เพราะม่แน่นองกินข้าวแลงน้ำกันพี่น้องเลยแลงกับกายแร้งเลยพี่น้องวันเด้อเตอิบเลย <c oughs> ตัวเห็ดแล้ว,ว,ลว,าวมาบาพี่น้องมามอันนี้ก็กินข้าวซองพนพี่น้องข้าวคอมก็น,นอนห้างนักมาเทาคอจะนน,นลพี่น้อง <c oughs> มาเด้ไงไอ้มาถูกปูทุกคนถูกหมองทุกบอล ล่างมือมากินข้าวแรงร่อมกันเดอ้อข้าวแรงแกงคอนฮอทีน้อยเลยแกงไก่ละใส่มักผัด ไม่น,นี้เท่าแม่คือเขาเก็บตัวแต่ัวแรกนี่เนาะเขานอนแล้วเลยกินเขาสองคน อ่าสำหรับคลิปนี้ขอจบไปสำนียก็ก็นอกพี่นอ้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ,อ,ดอ,ดอขอขอบมุณขอบใจนํำพี่นอ้องทุกทุกท่านเอื้ออาทตทุกคูทุกคนที่เข้ามาติดตามและกระหับชมแต่ตนจนจบพบพ่อกันคลิปหน้าพี่นอ้องสำหรับคลิปนี้สบายดี